สบายสไตล์มยุรา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับรายการสบายสไตล์มยุราทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีช่องห้ากดหมายเลขห้าตอนนี้ประเทศไทยของเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นหลายคนก็คงจะกังวลเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเราและผู้สูงวัยที่อยู่ในบ้านแต่บอกได้เลยว่าวันนี้รายการของเรามีนักวิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถค้นคว้าวิจัยคิดค้นนวัตกรรมที่พาเราย้อนวัยชะลอวัยได้ไปดูกันค่ะ
เรื่องราวของการย้อนวัยใครๆก็ให้ความสำคัญ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม แต่หมายถึงเรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย วันนี้เราจะไปพูดคุยกันถึงนวัตกรรมที่จะพาคุณย้อนวัยกับ ซี อี โอ นักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ค่ะ
รู้สึกว่าเทปนี้ทุกคนคงจะต้องชอบแน่เพราะว่าใครๆก็อยากจะย้อนวัยอยากจะชะลอวัยและอยากจะมีอายุยืน นะแต่อันนี้เราจะคุยกันนี่ก็ระดับ โครโมโซม นะคะอันนี้ทำได้ยังไงเขาบอกว่ามันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าวัฒนชีวาซึ่งวันนี้เรามีนักวิทยาศาสตร์ไทยซึ่งถือว่าทำสำเร็จนะคะในเรื่องราวอันนี้มานั่งคุยกันศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณตาครับ
อาจารย์เวลามารายการเราทีไรอาจารย์ก็จะมีเรื่องของความรู้
ครับ
เรื่องของความสวยงามเรื่องของการย้อนวัยชะลอวัยงวดนี้เราเรียกว่านวัตกรรมวัฒนชีวา
เพื่อการย้อนวัยชะลอวัยและมีอายุยืนขึ้นอย่างมีสุขภาพแข็งแรง
เขาบอกว่า
ที่ระดับโครโมโซม
ระดับโครโมโซมอ่ะอันนี้อาจารย์ขยายเลยมันคืออะไร
อืมครับ ครับ ทีนี้พอพูดถึงโครโมโซมทุกคนก็รู้ว่ามันอยู่ในอยู่ในเซลล์ในร่างกายของเรา โครโมโซมเป็นบริเวณที่อัดแน่นด้วยยีนและ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ส่วนปลายของโครโมโซมคือส่วนที่เราเรียกว่าเทโลเมียร์นะฮะ
มันอยู่ตรงปลาย
อยู่ตรงปลายเรียกปลอกหุ้มโครโมโซม
ของโครโมโซม อ๋อ
นะครับ เพื่อไม่ให้โครโมโซมโดนทำลาย
อ๋อมันต้องมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องมีครับแต่เซลล์ของเรามันแบ่งตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ มันแบ่งเพราะอะไรเพราะมันอายุมากขึ้นหรือเปล่า
เราคนเรามันต้องโตอ่ะ
มันต้องโต
อ่ามันเด็กมันต้องเป็นผู้ใหญ่แต่ขณะที่เซลล์แบ่งตัวปุ๊บเทโลเมียร์มันจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงไปเรื่อยๆก็ไม่ดีสินะเพราะว่าพอถึงสั้นถึงจุดหนึ่งแล้วเซลล์มันแบ่งตัวไม่ได้
สั้นแล้วดีหรือไม่ดีอ่ะ ไม่ดี
พอเซลล์มันแบ่งตัวไม่ได้มันก็ฝ่อถ้าอวัยวะที่มีเซลล์เหล่านี้อยู่เป็นยังไงคะมันก็เสื่อมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นึกถึงตัวเราซึ่งมีอวัยวะเสื่อมมากๆก็ไปสินะก็ถึงจุด
ค่ะ อ๋อซึ่งเป็นอย่างนี้ทุกคน
ซึ่งไป ครับ
ถ้าเราไม่มีการช่วยเขาหรือดูแลเขา
ครับโดยสรุปแล้วถ้าเทโลเมียร์ยิ่งยาวยิ่งดีแต่ถ้าหากสั้นเกินไปหรือสั้นเร็วไปเราจะมีปัญหานะ
อ๋อ
ก็คือเกิดโรคเกิดอะไรทั้งหลายแหล่ตามมาครับ
ค่ะทีนี้ก็จะเกิดเป็นนวัตกรรมเพื่อดูแลรักษาเทโลเมียร์
ครับ
นะคะให้มันอยู่ได้ดีนะคะนวัตกรรมที่ว่านะมันเป็นยังไง
ครับ คือเรามีนวัตกรรมที่เราช่วยผู้ป่วยมะเร็งนะครับ
ค่ะ
มาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วก็เราก็ดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราเฝ้าดูผู้บริโภคที่ใช้นวัตกรรมของเราตลอดเวลาคนเหล่านี้เวลา
โอ้ค่ะ
เขาอาการดีขึ้นทำไมเขาผิวสวยแล้วก็ไม่มีร่องรอยของการเกิดโรคร้ายเลย
ค่ะ
ทำให้ผมสงสัยมาเป็นเวลาเกือบสิบปีนะฮะ
อ่า
จนที่สุดก็มีความรู้เรื่องเทโลเมียร์ขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลเมื่อสิบสี่
ค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
สงสัยว่าเราจะไปสร้างเทโลเมียร์ พอสงสัยแล้วก็พิสูจน์
ค่ะ
นะพิสูจน์มันก็เป็นอย่างนั้นจริงเป็นอย่างนั้นจริงมันก็ตื่นเต้นสินะครับผมว่าเราพัฒนา
มันเออมันไปสร้างยังไงเออ
ใช่ใช่อ่า เราก็ไปพัฒนาสูตรให้มันสร้างเทโลเมียร์ยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะอาจารย์กำลังจะบอกว่าคนที่มารักษา เอช ไอ วี
ครับ
กลับไปก็หน้ามันใสตามไปด้วย
ผิวสวยหน้าใสเลย
ผิวสวยหน้าใสแสดงว่าในยาที่รักษานั้นมันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับเทโลเมียร์
ใช่
มันอยู่ในอะไรอาจารย์ในยาอะไรอ่ะ
ก็สิ่งที่เราสกัดมาจากพืชกินได้
อ๋อ
มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกเข้าไปทำงานกับร่างกายของเรา
อ๋อ
ครับ ไม่ได้ไปจัดการปัญหาเองนะคือไปสร้างร่างกายเรามันแข็งแรงขึ้นเทโลเมียร์ที่มันหั่นสั้นถูกหั่นสั้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็มีไปกระตุ้นเอนไซม์ที่เรียกว่าเอนไซม์เทโลเมอเรส
ค่ะ
ไปสร้างให้เทโลเมียร์มันยาวขึ้นทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเทโลเมียร์สั้นลงอายุของเราก็สั้นลงสั้นลงใช่ไหม
อ่าทรุดโทรมไป
ถ้าเราต่ออ่าถ้าเราต่อความยาวได้เราก็ย้อนวัยสิ เห็นไหม
โอ้
ยิ่งต่อความยาวได้มากมันก็ย้อนวัยได้มากใช่ไหมใช่ไหมย้อนวัยมากๆก็จะหน้าตาอย่างคุณตั๊กนี่แหละไม่ยอม
ค่ะ <laughs> เนอะซึ่งจริงๆ พออาจารย์คิดค้นได้มันก็เกิดมาในรูปแบบ ซึ่งเราสามารถที่จะชะลอวัย เข้าไปได้
ครับได้อย่างปลอดภัย
ต้องปลอดภัยด้วยนะ
ครับที่สำคัญเพราะว่าถ้าหากคนมีเซลล์มะเร็งอยู่แล้วถ้าเราไปสร้างเทโลเมียร์ของมะเร็งให้มันยาวขึ้นอันตรายนะ
อ๋อเหรอคะ
แต่เราพัฒนาจากสูตรที่เราใช้รักษามะเร็งมาแล้ว เพราะนั้นเป็นสูตรที่กระตุ้นเซลล์
อ๋อ
T พิฆาตหรือ killer T cell killer T cell ก็คือเซลล์ที่จัดการกับมะเร็งแก่เซลล์ติดเชื้อทั้งหลาย เมื่อเราพัฒนาจากสูตรนั้นมาแล้วเราให้ผู้ผู้บริโภคเขารับประทานก็บอกว่าเทโลเมียร์ยาวขึ้นแล้วเมื่อเราวัด
อ๋อ
จำนวนเซลล์ killer T cell ปรากฏว่ามันมากขึ้นด้วย
มันมากขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็มีตัวเฝ้ายามอ่ะที่คอยจัดการกับเซลล์ที่มีปัญหา
ค่ะ
หากเซลล์มะเร็งมันจะเข้ามาอีกทีนึงมันก็โดนจัดการก่อนโอกาสที่ถูกกระตุ้นให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นไม่มี
อ๋อ โอ้โห
เพราะฉะนั้นจึงปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์เนี่ยดิฉันการันตีได้เลย เพราะเราเจอท่านมานาน มันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้อย่างนี้ แล้วก็เชื่อถือได้ เรียกว่าพิสูจน์ได้ เราทำกันเป็นหลายปี
ก็ สี่สิบสี่ ปีเท่านั้นนะครับ
โอ้ สี่สิบสี่ ปีเท่านั้นถ้าคนเกิดมาก็เริ่มแก่แล้วล่ะนะคะ
เราก็ เราก็ทำงานกันเป็นทีมนะเรามีนักวิทยาศาสตร์เป็นสิบคนนะฮะที่ก็มาทำกันครับครับ
ค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยอืม
เพราะฉะนั้น สี่สิบสี่ ปีที่มาเราทำวิจัยเรื่องมังคุดเป็นคณะนักวิจัยแรกของประเทศไทยนะครับแล้วเราก็พบมามังคุดมีค่าเซลล์มะเร็งได้ในห้องห้องทดลองเป็นกลุ่มแรกของโลกนะครับเราก็พัฒนาจนกระทั่งปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็พัฒนาต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆโดยจากความจริงทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ที่แน่ชัดเราต้องพิสูจน์ให้มันจริงนะครับ
อืม
แล้วทุกๆสิ่งที่เราพูดต้องมีความเป็นจริงและมีข้อมูล
เชื่อถือได้นะ
ยืนยันครับ
ก็แตกยอดกันออกมาจนถึงวันนี้ นวัตกรรมวัฒนชีวาเนี่ยต่างจากสูตรย้อนวัยชะลอวัยอื่นๆที่ก็มีอยู่ทั่วไปยังไงคะอาจารย์
ประสิทธิภาพดีกว่าประการที่สองปลอดภัยกว่าเพราะเราพัฒนามาจาก สารสกัดจากพืชกินได้มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกปลอดภัยแน่นอน
ตอนนี้สูตรนวัตกรรมวัฒนชีวาเขาเรียกอะไรสร้าง
เสริมสร้างเทโลเมียร์
เสริมสร้างเทโลเมียร์
ครับ
ให้มันมีอายุยืนยาวจริงๆแล้วเราควรจะเริ่มตอนไหน
จริงๆเริ่มได้ทุกเวลา ใช้วันนี้ย้อนวัยวันนี้
อายุ
ชะลอวัยวันนี้
ขนาดไหนก็ได้
ขนาดไหนก็ได้แต่ว่าเด็กๆก็มันไม่มีความจำเป็นอะนะแต่ว่าหนุ่มสาวเราก็ชะลอความชราแต่ถ้าอายุหกสิบอยู่ในสวแล้ว
ไม่จำเป็นนะ ค่ะ
ช่วงห้าสิบขึ้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จะเห็นชัดเจนมากว่าสุขภาพดีขึ้นพูดง่ายก็กลับไปหนุ่มสาวอีกที
อ่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อเป็นเช่นนี้ไออาการโรคที่เกิดขึ้นจากความเสื่อมในร่างกายมันจะไม่มีเลย
เมื่อกี้ฟังอาจารย์พูดสักสักสองสามหนเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่บอกมันมีใบบัวบก
ครับ
อะไรพวกนี้เท่ากับว่ามันมาจากธรรมชาติดิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจารย์พอจะบอกได้ไหมว่าธรรมชาติที่ว่าเนี่ยเช่นอะไรบ้าง
สารสกัดจากมังคุด งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
อ๋อพวกนี้มันช่วยเสริมสร้างเทโลเมียร์ทั้งนั้น
ใช่ครับเราก็สกัดมาแต่ส่วนที่มันมีประโยชน์นะครับไม่ใช่เอามาทั้งหมดนะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็มาเสริมกันบวกบวกกันเข้าไปมันก็เสริมฤทธิ์หมายถึงบวกหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งให้ไม่ไม่เป็นสองให้เป็นเพิ่มทวีคูณหลายๆเท่า
อ่า อ่า
บวกกันหลายๆรอบมันก็ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ให้มันไปกระตุ้นเอนไซม์ที่ไปสร้างความยาวของเทโลเมียร์คือเทโลเมเรส
อืม โอ้โหอันนี้น่าสนใจไหมเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้มันก้าวหน้านะอาจารย์ถ้าเราย้อนกลับไปที่เหมือนที่ตอนเจอกันยี่สิบสามสิบปีก่อนก็ยังไม่อย่างนี้ตอนนี้มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับเอ่อก็วิทยาการมันมันเจริญเร็วนะ
อืม เจริญเจริญใช่
พัฒนาเร็วเอ่อเราก็แก่เร็วแต่ว่าเราต้องพยายามที่จะพัฒนาให้เร็วกว่า
แก่ก็ต้องสมองดีก็ต้องแข็งแรงผิวสวยหน้าใสกันไปอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ ก็อยากจะให้กำลังใจท่านบุคคลที่อยู่ในช่วงที่เป็นสวนะครับ
ค่ะ
คนที่เป็นสวใช่ว่าจะเป็นภาระของสังคมนะ ก็มีข้อมูลชัดเจนว่าคนที่มีนวัตกรรมให้กับสังคมเนี่ยจะอยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากอายุยืนแล้วสุขภาพดีแล้วก็มีเทโลเมียร์ยาวขึ้น
ค่ะ
เราจะเป็นกำลังสำคัญของสังคมต่อไปครับ
โอ้ นี่เป็นสวก็ต้องสวอย่างมีคุณภาพด้วยนะคะ
ครับ ผมมีอะไรมาฝากคุณตั๊กจริงๆคุณตั๊กดูดีแล้วนะนะแต่ว่ายังไงไงก็อยากจะฝากอีกนะครับ
เอาเหรออยากดีอีกอาจารย์ โอ้อันนี้อันนี้เป็นค่ะ
นี่คือนวัตกรรมวัฒนชีวาละ
อ๋อ My Life
ฝากถึง คุณหนุ่ยด้วย
โอ้ค่ะขอบคุณมากโอ้คุณหนุ่ยนี่น่าสองคนเลยช่วยกันเลย
ครับ
เนาะ My Life เราเรียกหนึ่งร้อย
ครับมา
หรือหนึ่งร้อย
My Life ร้อย My Life ร้อยครับ
นะคะ My Life ร้อยนะคะอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมวัฒนชีวา
ครับ ใช่ครับ
นะคะโอ้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ที่อาจารย์นำมาฝากนะก็เราคงจะต้องเริ่มดูแลตัวเองกันแล้วเราไม่ใช่เริ่มอ่ะดูต้องดูแลตลอดเวลาและทุกเพศทุกวัยเลย
ครับ
นะคะจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเราอาจจะไม่อยู่จนจนแบบโอ้โหร้อยกว่าปีไม่ถึงขนาดนั้นแต่ต้อง ชะลอวัย
คุณหนุ่ยกับคุณตั๊กจะมีชีวิตคู่ที่เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งน่าตื่นเต้น
อันนี้ดีมาก <laughs> แหมขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ